ลงครับ นายวรวุฒิหูเขียวนะครับสิบแปดปีจากจังหวัดตรังหัวหน้าคณะอดีตยอดมวยดังเลยครับเจ้าของฉายาไอตาดุก็คือเดชดำรงสออำนวยสิริโชตินะครับ มีคุณนิกรจันนวลนะครับ เป็นผู้จัดการนะครับ ก็สอธนกรเนี่ยแหละครับแล้วก็มีคุณสุวัฒน์อำนวยสิริโชคเป็นผู้ให้การสนับสนุนครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชดำรงที่จังหวัดภูเก็ต นักชกในดวงใจก็ไม่ใช่ใครครับลูกพี่ของเขาครับอดีตยอดมวยดังยอดมวยพันดุเดชดำรงสออำนวยสิริโชค ยี่สิบสอง ครั้งครับชนะ สิบเจ็ด แล้วก็แพ้ ห้า ครั้งครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่ห้านะครับถ่ายทอดทาง True for You ของเราครับกรรมการธีรวุฒิศรีละครชี้ขาดด้านบนนะครับ ให้คะแนนสามท่านมีพงษ์พัฒน์ว่องไวปรวัตรแขกสินธรธงชัยทองโสเวกครับ คู่นี้นี่เป็นมวยดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่เลยครับร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับ
อ้าวฝ่ายแดงนำหน้า น้ำเงินวุฒิเดช ในเรื่องคู่มวยไม่ต้องห่วงจะรุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะครับไม่ต้อง สบายใจได้ว่างั้นเถอะทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับก็กลั่นกรองออกมาให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดอะนะคู่นี้น้ำหนักไม่เกินร้อยปอนด์ฝ่ายแดงนำหน้า นะน้ำเงินวุฒิเดชวุฒิเดชเตะขวาไปทีนึง เล็กๆมา คัดกรรมการก็ใกล้เคียงเลยไม่สูงเยอะนะ ขยับไปเรื่อย นำหน้าแดงน้ำเงินวุฒิเดช นำหน้ายาวกว่าหน่อยแข้งขายาวกว่านิดนึงวุฒิเดชขวาก้าวเตะไปทีนึง แดงนำหน้า วุฒิเดชเออถีโอ้ใช้ได้เลยตีนขวานี่อัตโนมัติเลยวุฒิเดช มวยขวาด้วยกัน เล็กๆต่อยแล้วแบบ ไม่เหนื่อยว่างั้นเถอะเหนื่อยง่ายหายเร็ว เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ในเรื่องของกีฬานี่มาชอบเฮ้สบายใจ นะมีแน่สิเซก็ลุ้นอยู่บนล็อกด้วย ขยับไปเรื่อยขวามาน้ำเงินวุฒิเดช นำหน้ายังใจไม่ร้อนขยับมารูปร่างใช้ได้หมัดขวาไปทีนึง คู่นี้ก็ได้ คู่ขี้เลยนะครับ ประเภทห้าสิบ ห้าสิบ ฝ่ายแดงนำหน้าน้ำเงินวุฒิเดช ชกกันในพิกัดร้อยปอนด์นะครับ ต่อยแม่ลักต่อยไปทีนึงแม่ลูกนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยดีก้มไปต่อยไม่ดี เอ้าซ้ายของทางนำหน้า ขาดมวยไม่ตกนำหน้าวุฒิเดชแกเล็มไปเรื่อยน้ำเงิน ขวามา ชกในพิกัดร้อยปอนด์ วุฒิเดชน้ำเงิน นำหน้า มารูปร่างใช้ได้ซ้ายเล็งไปอีกขวามาวุฒิเดช เล็กๆปลายยกอีกนิดนึง หมดยกก่อน
โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้คอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอร์กเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์กบริษัท ซี พี เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมโดยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่ห้ายกที่สองครับแดงนี่นำหน้าปอเปียวกสินนะครับหรือเพชรพิมพรนี่คนเดียวกันนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่วุฒิเดชสอเดชดำรงก็อยู่ในเครือของไอตาดุแหละครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคต่อยท้องไปก่อนครับวันนี้ลูกของเดชดำรงชกด้วยนะครับคู่ต่อไปครับเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงครับ
อ้าวไฟแดงนำหน้าแทงไปทีนึงมาล็อกดีตีตีสวยเลยนำหน้า โอ้ มารูปร่างทรงดีด้วยนะครับไฟแดงนำหน้าน้ำเงินวุฒิเดช วุฒิเดชก็ไม่ต้องห่วง สั้นกว่านิดนึง เอ้าขวาติด วุฒิเดชน้ำเงินต่อยฮุกซ้ายต่อยลำตัวมาก้มมาต่อยไม่ดีนะ โอ้ขวาของนำหน้า มา เด็กๆต่อต่อยมันอย่างนี้เนี่ยขีบแล้วตีไปนำหน้าเด้งมาเข่าขวาวุฒิเดชแม่ในในนำหน้าใช้ได้เลยนะคีบดีตีอีกคีบดีโอ้โห โดนไปสองดอกแล้วนะครับตีอีกดอกมาตัดลูกนี้พักการจริงๆเลยแม่น่ารักมากเลยนะเมืองที่ตัดวุฒิเดช
อ่าฮะนี่ครับแม่เขาบอกว่าชุดนี้ว่าที่แม่ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยครับแดงบุรีรัมย์โอ้โหดูจับ ดูครับแม่ดูจับแต่ว่าน้ำเงินครับแม่ไอ้หนูจากเมืองตรัง ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดู มาตอนนี้นายจับมัดรัดไป นี่แหละครับโอ้โหดูครับสงครามเข่าเลยครับตอนนี้
นำหน้านี่จังหวะคีบแล้วก็ยกเข่าเสียบนี่น่ากลัวเลยนะครับ ปอเปียวกสินก็อยู่ในชุดของท่านผู้กองรันสารคามครับแล้วก็ฝากถึงหัวหน้าคณะตามภาคอีสานด้วยครับใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเพชรยินดีติดต่อผู้กองรันได้เลยครับสายอีสานครับอ้าวในคีบแล้วใครใครยาวยัดเข้าไปครับน้าหมิง
แม่โอ้โห โอ้โหคุณเข่าคุณเข่าเลยนะครับ เขย่าเขย่าขวดไปเรื่อยเขย่าขวดก่อนนินยาเอา มาล็อกตีเลยนะครับไฟแดงนำหน้าปอเปียวกสินน้ำเงินวุฒิเดชสอเดชดำรง ได้ใจแล้วนะครับโอ้ย มากรรมการไม่นับยังไม่เต็มหมัด วัดดวงว่าขวาสวย นำหน้าชนอย่างเดียวปลายยกแล้วอีกนิดนึง แม่แกใจร้อนด้วยนะครับนำหน้าเอาต่อยหนึ่งสองหมดยกที่สอง
โลดครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณเพชรยินดีอาคาเดมี่สาสกุลยิมอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มคุณภาพน้ำจิ้มดาบลันสารคามพร้อมด้วย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อยกที่สามครับมวยรุ่นใหม่ๆนี้อะไรก็เป็นไปได้เอาละครับอ่าใช้แผนเกลือจิ้มเกลือยกที่แล้วพลาดโดนศอกนะครับหล่นแต่กรรมการไม่นับยกนี้เริ่มจะใช้ศอกคืนบ้างครับอ่าในในแม่แต่ว่าในนี่นำหน้าแกโอ้โหคีบน่ากลัวครับ
เริ่มเริ่มเริ่มทนไหวแล้วนะครับน้ำเงินวุฒิเดช ไฟแดงนำหน้าครับคีบไว้อย่างเดียวเลยเอากระชากกระชากมากระชากมาถอยตัวเอ้าวุฒิเดชก็ตีโต้ แม่แต่นำหน้าแกกัน เล็มเล็มไปตลอดแดงนำหน้าน้ำเงินวุฒิเดช ชนอีกนำหน้าวัดดวงตีไปนำหน้าเขย่าเขย่าขวดก่อนรินยาวตีเข่าขวา แม่ได้ออกทีวีด้วยนะครับ มวยมันสนั่นเมืองทูพยูนะครับอ้อตีไปนำหน้าวุฒิเดชก็ล็อกไว้เริ่มล็อกบนได้แล้วเอามีเสียงเฮเอ้าเฮมา เฮมาเฮมานำหน้าตีไป วุฒิเดชมานำหน้าโอ้โหลูกนี้นำหน้าแกอยู่ตัวบนตลอดนำหน้า เสียบไปเอ้าโดนตัดลมแม่เชิงใช้ได้วุฒิเดช ชนอีก นำหน้า ชักเคืองเคืองเอ้าวัดวัดใจกันแล้วเล็กๆอายุอานามไม่เยอะแม่ตีไปวุฒิเดช อ่ะนี่ สั้นกว่าก็จริงแม่ต้องขยงขยงอย่าสูงต้องขยง วุฒิเดชอ้าวกรรมการแกะแยก
อืมนี่ครับมาวันนี้ มาถึงห้าคู่คุณภาพเลยครับคู่ปิดท้ายโอ้โหดูมานี่เลยครับรุ่นนี้ครับมาไวใสไวใสแต่ดูครับนายจับโอ้โห ดูมาจับมายกนี้จับได้ดีจริงๆครับวุฒิเดช
เอาล่ะครับไม่แน่แล้วครับไม่แน่แล้วครับนำหน้า เดินมาโดนตีนขวาก่อนวุฒิเดชซ้ายมาอะไรก็เป็นไปได้สนั่นเมืองนะครับ
โอ้โหนี่แหละมวยมันสนั่นเมืองจริงๆเลย ไฟแดงนำหน้าน้ำเงินวุฒิเดช โอ้พอเครื่องร้อนเนี่ยอะไรก็เกิดได้เลยนี่แหละเราใจเล็กๆเหนื่อยง่ายหายเร็วเชิงไปนำหน้าลุยไปวุฒิเดชต่อยมาแทงไปวุฒิเดชนำหน้าตีไปวุฒิเดชล็อกไว้นำหน้าเล็มไปเล็มไปวุฒิเดชตีไป เสียงเฮยังยังมีตลอดเอาตีไปนำหน้า ตีไปอีกดอกหนึ่งปลายยกหมดยกหมดยกที่สามนะครับโอ้โห มันจริงๆ
เดชฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหช่วงยกสองนี่แม่แกดูเสียเปรียบหน่อยนึงครับโอ้แต่ว่ายกสามนี่เร่งขึ้นมาจนตอนนี้สถานการณ์กลับมาคู่ขี้สูสีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับมาดูครับยกสี่โอ้โหนี่ครับแม่นำหน้าไฟแดงตอนนี้เดินหาเรื่องชวนทะเลาะมาเดี๋ยวดูครับในในมาวัดกันยกนี้แล้วครับ
อ่ะอยู่สี่กับห้านี่แหละครับใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับแดงนำหน้าปอเปียวกสินหรือเพชรพิมพรน้ำเงินนี่วุฒิเดชสเดชดำรงครับ
วุฒิเดชเอาโอ้เล็กกว่าก็จริงแต่ว่าคมในฝักเหมือนกันนะเอานำหน้าลุยเลยลุยล็อกไว้จับวุฒิเดชวุฒิเดชแกขวางขวาง ขวางขวางไม่ให้จับไม่ให้จับเอาตีไปวุฒิเดชเอาเออเอออะไรก็เกิดได้เอาล็อกบนเลยที่เอาล็อกเลยแล้วก็ขยันด้วยโอ้โหมาแบบออกลูกขยันเลยนะครับน้ำเงินวุฒิเดชฝ่ายแดงนำหน้า ชนผู้นี้ชกในพิกัดร้อยปอนด์เอาชนอย่างเดียวนำหน้าขวามาวุฒิเดชขวาโต้ขวางขวางตีไปนำหน้า วุฒิเดชตีมา แม่เล็กๆแม่อนาคตใช้ได้ทั้งคู่เลยวุฒิเดชน้ำเงินตัวเล็กกว่านิดนึงแต่ออกลูกขยันนะครับ
นี่แหละครับ ว่าอ้าวนี่ครับไฟแดงชนเข้าไปชนเข้าไปครับนำหน้า นี่ครับโอ้โห มาเล็กแต่จี๊ดจ๊าดไอ้หนูเมืองตรังฝ่ายน้ำเงินโอ้โหดูครับมาตอนนี้บวกสู้เลยโอ้โห
อ้าวอ้าวแม่อะไรก็เป็นไปได้นะครับไม่ไม่ถอยด้วยครับอ้าววุฒิเดชปักหลักมาเอาหมัดมาเอาศอกคืนเอาละครับยืนกันใกล้ๆแม่มวยเด็กมันชกกันมันจริงๆครับ
เอ้านำหน้าชนอย่างเดียวโอ้โหวุฒิเดช โอ้แรงกันมาจากไหนเนี่ยแรงกันมาจากไหน ต้นต้นดูไม่เท่าไหร่ พอเครื่องร้อนเนี่ยแกสู้แกสู้ยิบตาเลยอ่ะ วุฒิเดชน้ำเงินเอาล็อกไว้นำหน้า โยกมาตีเข่าขวาวุฒิเดชแทงซ้าย ต่อยมานำหน้าชน วุฒิเดชเอานำหน้าตีไปวุฒิเดชต่อยมาถีบไปครบเครื่องครบเครื่องแต่มีนาทีทองแล้ววุฒิเดชล็อกไว้เอาหิ้วมาตีมาวุฒิเดชเขย่าเขย่าขวดก่อนรินยาด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับโปรโมเตอร์หนุ่มโบสมานี่ครับมันยันคู่สุดท้ายเลยโอ้โหดูมาดูไหนอืมมาดึงแกะมาอาจารย์ธีรวุฒิ
ว่าคู่นี้ถ้าไม่ได้ออกทีวีเสียดายแทนครับโอ้ยตอนนี้อ่ะตัวเล็กตัวเล็กดักแล้วครับเลือกแล้วออกอ้าววุฒิเดชนำหน้ากัดฟันกัดฟันเดินมาไม่ไม่เดินไม่ได้ครับตีนซ้ายหน้าดีดอีกดีดอีกแล้ว ครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอ้าววุฒิเดช แม่โอ้โห ดูดิดูดิดูดิมาเข้ามาเลยวุฒิเดชดูแม่ดีละขวาไป สลับขวาไปอีกดอกหนึ่งหมดยกที่สี่โอ้สะใจจริงๆเดี๋ยว
ตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่กันแล้วฝ่ายแดงครับโอ้โหมาต้นต้นนี่นำออกตัวนำโด่งเลยครับมาตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงครับฝ่ายแดงเจ้านำหน้าครับ
อ่ะต้องเดินเดินหนักเลยนะครับเพราะว่าปลายยกที่แล้วนี่ปลายยกสี่นี่ทำท่าไปยืนคิดเลยครับพอยืนคิดวุฒิเดชแกก็ได้มาโชว์แข้งสวยๆโอ้แล้วดูตอนนี้มาทำท่าเหมือนจะขี่จักรยานปล่อยมือแล้วครับ
แม่ พอดูดิพอทำได้เนี่ยโอ้ดูดิอะไรๆก็ดูดีไปหมดแล้วน้ำเงินวุฒิเดชออกลีลาการชกเลยมาเลยเข้ามาเข้ามาเขาเอาแทงสวย นำหน้าชนก็จริงแต่ว่าแหมยังไล่ดูดิ โอ้โหยิ่งชกยิ่งอาวุธแกเยอะน้ำเงินวุฒิเดช นำหน้าเข้ามา แม่แกขวางเลยเห็นไหมเนี่ยขวางแกก็ตีไม่ได้ โอ้นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนึกถึงโตโยต้าก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ แม่ ตัวเล็ก แต่ก็ประเภทฝีมือจัดจ้านจริงๆจีจ๊าดเลยนะครับ น้ำเงินวุฒิเดช นำหน้าเข้าอีกเตะมาแต่ว่าก็ดีนะนำหน้าไม่ใช่ไม่ดีนะครับแกก็ชกดีแกแข็งแรงตัวดีด้วยยาวกว่าสูงกว่าแต่วุฒิเดชนี่สั้นกว่านิดนึงแต่อาวุธหลากหลาย ดูดิ ชนอย่างเดียวนะครับกำลังก็ไม่ตกนะฝ่ายแดงนำหน้านะครับปอเปียวกสินน้ำเงินวุฒิเดชสอเดชดำรง อาวุธแกหลากหลายมากจริงๆครับ
ในอดีตเรามีวุฒิเดชลูกพระบาทครับ โอ้โหปัจจุบันนี่รุ่นใหม่เลยนะครับวุฒิเดชสอเดชดำรงครับ นี่น่าจะมารังสิตครั้งแรกด้วยนะครับ จำชื่อไว้เลยครับ มวยรุ่นใหม่ครับโอ้โหแล้วสายตรงสายตาเก็บกันอาวุธผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นด้วยครับ
อือหือดู ว่า อือหืออ่ะ อ่ะยังพอมีเวลาครับโอ้โหแต่ว่า อือหือยิ่งชกยิ่งดูยิ่งละเอียดแล้วครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าวุฒิเดช โอ้นำหน้าไม่ใช่ว่าชกไม่ดีนะครับวันนี้ก็ชกดีครับโอ้แต่ว่าดูครับดูโอ้โหหลากหลายจี๊ดจ๊าดมากครับฝ่ายน้ำเงิน
แม่ต้องจำชื่อไว้เลยนะครับวุฒิเดชนะครับสอเดชดำรงฝ่ายแดงก็คือนำหน้าปอเปียวกสิน ในพิกัดร้อยปอนด์แต่ว่าชกมากำลังกำลังนี่ไม่มีตกทั้งคู่ เหลือเวลาอีกนิดเดียวใกล้จะหมดยกสุดท้าย ฝ่ายแดงก็คือนำหน้านะครับน้ำเงินวุฒิเดช แรกๆก็ดูทำท่าจะปกเปียกนิดหน่อยแต่ยิ่งชกพอเครื่องร้อนนะพอเครื่องร้อนมาแล้วนี่ก็ เปรียวแล้วเร็วด้วยนะครับวุฒิเดชสอเดชดำรงหมดยกสุดท้ายนะครับ รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับฝ่ายแดงก็คือนำหน้า น้ำเงินวุฒิเดชนะครับ
ครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วครับ โอ้โหวันนี้นี่ครบเลยครับห้าคู่คุณภาพครับมวยมันสนั่นเมืองของเรา อ่านี่ครับ น้ำเงินครับวุฒิเดชสอเดชดำรงครับโอ้นี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับวุฒิเดชสอเดชดำรงครับผู้ชนะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วครับมวยมันสนั่นเมืองของเราพบกันใหม่นะครับวันพฤหัสบดีกับศึกเพชรยินดีครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ